สวัสดีครับตั้นครับ
สวัสดีครับฮงครับ
รายการ Wedding Talk รายการที่จะมาพูดคุยถึงแง่มุมต่างๆของการจัดงานแต่งงาน วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเซอร์ไพรส์ในงานแต่งงานกัน ทำไมวันนี้เราต้องคุยถึงเรื่องนี้กันครับ
ครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับ การเซอร์ไพรส์ในงานแต่งงานเนี่ย แทบจะเป็นมาตรฐานของงานแต่งไปแล้วครับ คือมีเซอร์ไพรส์แทบทุกงานครับผม อันนี้ผมไม่รวมถึงเซอร์ไพรส์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น <laughs> นะครับ พูดถึงเซอร์ไพรส์ที่บ่าวสาวมอบให้แก่กันนะครับผม
ต้องถามว่าทำไมถึงชอบเซอร์ไพรส์กันจัง
การเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ การเซอร์ไพรส์ก็คือสิ่งที่เราทำผิดจากสิ่งที่เราทำปกตินะครับ การชวนไปกินข้าวด้วยกัน การชวนไปเดินเล่นเล่นด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่การเซอร์ไพรส์นะครับ การเซอร์ไพรส์อาจเช่นบ่าวสาวมาเล่นกีตาร์ให้แก่กันร้องเพลงให้แก่กันอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับเรียกเซอร์ไพรส์ครับผม
จริงๆผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบการเซอร์ไพรส์ในงานแต่งงานนะ
ครับ
มันจะเป็นแบบ moment หนึ่งอะที่ผมว่ามันได้รับความสนใจจากแขกเนี่ยมากกว่า sequence ปกติในงาน
ใช่ครับ เพราะการเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ที่ได้รับนะครับ แล้วก็ผู้ชมเนี่ยเกิดความประทับใจครับผม
เนี่ยคุณฮงเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์เยอะกับการที่โดนเซอร์ไพรส์มานะครับอยากยกตัวอย่างการเซอร์ไพรส์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่ทำให้หน้างานเกิดปัญหาให้พวกเราฟังสักนิดนึง
คืออย่างนี้ฮะ ผมต้องบอกก่อนว่า ผมมักจะบอกบ่าวสาวทุกคู่นะครับ ที่คุยกับผมนะครับ ว่าคุณจะเซอร์ไพรส์กันเองครับ เต็มที่ครับ ผมไม่ว่าอะไรครับ แต่คุณอย่าลืมว่าการเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเนี่ย มันต้องเกิดการจัดการครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเซอร์ไพรส์กันเองได้ครับ แต่อย่าเซอร์ไพรส์ทีมงานครับ อย่าเซอร์ไพรส์ทีม light and sound อย่าเซอร์ไพรส์โรงแรม อย่าเซอร์ไพรส์ทีม run คิวนะครับสำคัญมากนะครับ ทีนี้ถ้าคุณเซอร์ไพรส์โดยที่ไม่แจ้งพวกเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะครับ อย่างที่คุณตั้นถามมานะครับว่าเซอร์ไพรส์โดยที่ไม่แจ้งทีมงานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างเช่นนะครับ มีอยู่งานหนึ่งนะครับบ่าวสาวเนี่ยเซอร์ไพรส์ให้กันโดยการที่เจ้าสาวเนี่ยได้เชิญศิลปินคนหนึ่งที่เจ้าบ่าวชอบขึ้นมาร้องเพลงนะครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นคือพอศิลปินคนนี้เนี่ยขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ งานที่มีการเล่นดนตรีหรือร้องเพลงนะครับบน stage นะครับ เราจะมีลำโพงมอนิเตอร์ลำโพงมอนิเตอร์คืออะไรลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยก็คือลำโพงที่หันหน้าเข้าหาเวทีนะครับ เพื่อให้คนบนเวทีเนี่ยได้ยินเสียงของตัวเองใช่ไหมครับ งานนั้นเนี่ยเราไม่มีเตรียมไว้ครับ เพราะไม่ได้บอกครับผม พอศิลปินขึ้นไปร้องเพลงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลำโพงที่หันหน้าออกจาก stage นะครับลำโพง PA เนี่ย พอเขาร้องเพลงนะครับเขาได้ยินเสียงของตัวเองเนี่ยช้ากว่าที่แขกได้ยิน ใช่ไหมครับ เวลาดนตรีเล่นไปนะครับ ปัญหาคือศิลปินเนี่ยร้องเพลงไม่ตรงกับเสียงดนตรี อันนี้ก็ว่าแย่แล้วนะฮะ ต่อมานะครับคือเจ้าสาวครับกับเจ้าบ่าวร้องเพลงด้วยกันครับ พอร้องเพลงเข้าไปเนี่ย นอกจากนักดนตรีร้องเพลงไม่เข้ากับเสียงเพลงที่ออกไปแล้วเนี่ยบ่าวสาวยังร้องเพลงไม่พร้อมกับศิลปินอีกครับ เสียงที่ออกมาเนี่ยแทนที่จะเกิดความประทับใจเนี่ย มันก็ดูไม่สมบูรณ์นะครับ เสียงกับดนตรีมันไม่พร้อมกันนะครับ
มันกลายเป็นดูตลกไป
ดูตลกไปครับ
หรือไม่ก็เรียกว่าเตรียมตัวเหมือนเตรียมมาไม่พร้อม
ครับแทนที่จะดูซึ้งครับมันก็ดูตลกไปเลยครับผมซึ่ง อันเนี้ยถ้าคุณบอกผมไว้ก่อนเนี่ยแล้วผมได้เตรียมมอนิเตอร์เนี่ยมันก็จะสมบูรณ์มากเลย จะเป็นคิวที่ซึ้งภาพวิดีโอทุกอย่างสวยงามนะครับผมอีกอย่างนึงนะครับนอกจาก คิวที่บ่าวสาวจะเซอร์ไพรส์กันแล้วเนี่ย ก็คือถ้าเพื่อนต้องการจะเซอร์ไพรส์ในงานนะครับคุณน่ะต้องไปแจ้งบ่าวสาวนะครับว่า คุณเนี่ยจะเซอร์ไพรส์อะไรกันเพราะอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะเดินถือ USB อันนึงเนี่ยมาบอกว่า เฮ้ย ช่วยเปิดคลิปนี้ให้หน่อยเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ ผมจะเปิดให้ได้ยังไงครับผมไม่รู้ข้างในคลิปมันคืออะไร แล้วก็ไม่รู้บ่าวสาวอนุญาตหรือไม่เกิดเปิดมาเป็นอะไรที่ไม่ดีก็พังกันทั้งหมดใช่ไหมครับ หรือการที่อยู่ดีคุณจะขึ้น stage ขึ้นไปบอกว่าเนี่ยผมจะขึ้นไป พูดอะไรให้บ่าวสาวสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าคุณคือใครนะครับผมจะให้คุณขึ้นได้ยังไง เกิดคุณเป็นแฟนเก่าหรือเป็นอะไรขึ้นไปเนี่ย ก็เละเทะไปทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับ
หรือคุณอย่าคิดว่าอยู่ดีคุณจะไปขอแต่งงานในงานแต่งคนอื่นเนี่ยครับ มันก็แย่งซีนใช่ไหมฮะ โดยปกติแล้วอันเนี้ยเขาก็ไม่ทำกันแต่ถ้าคุณจะทำคุณก็ไปคุยกันให้ดีว่าบ่าวสาวอนุญาตคุณหรือไม่นะครับ คุณไม่สามารถอยู่ดีดุ่มๆขึ้นเวทีไปได้เลยครับไม่มีใครปล่อยฮะ run คิวก็ล็อกทุกคนล็อกคุณแน่ๆครับ ซึ่งเคยเจอมาแล้วนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นทีม run คิวที่มีความเป็นมืออาชีพเขาอ่ะจะบล็อกเรื่องพวกนี้แหละเพื่อไม่ให้หลุด sequence ถูกไหมครับแต่ถ้า
ใช่ครับ
คุณวันนั้นน่ะคุณไม่ได้มีทีม run คิวมืออาชีพ คุณใช้เพื่อนทำหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วการเซอร์ไพรส์เนี่ยดันจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่
ครับมันก็จะจัดการลำบากแล้วก็ถ้าคุณได้แจ้งทีมแสงเสียงนะครับว่าคุณจะมีการเซอร์ไพรส์นะครับ ผมเนี่ยในฐานะทีมแสงเนี่ยผมก็จะเตรียมซีนไฟนะครับพิเศษให้คุณแทนที่จะเป็นซีนเดิมๆใช่ไหมครับผมอาจจะโฟกัสแสงไปที่คุณนะครับหรือถ้าคุณบอกคุณจะเต้นโชว์มันก็จะมีซีนที่เข้ากับเพลงที่คุณส่งมาให้ผมก่อนงานเริ่มใช่ไหมครับหรืออย่างเช่นบางงานนะครับบ่าวสาวจะเต้นเซอร์ไพรส์แขกผมก็จะขอคลิปวิดีโอเลยครับว่าคุณจะเต้นกันแบบไหนผมจะจัดซีนไฟเข้ากับท่าเต้นของคุณนะครับผม ภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะสวยงามสมบูรณ์ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
ต้องบอกว่าการเซอร์ไพรส์ลักษณะนี้เนี่ยคู่บ่าวสาวหรือว่าคนทั่วๆไปแล้วกันก็คงจะคิดไม่ถึงหรอกว่ามันจะมีที่มันจะต้องมีวิธีการที่พิเศษมากขึ้นมากกว่า sequence ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการเซอร์ไพรส์ลักษณะนี้เนี่ยมีทีมงานทีมไหนเนี่ยที่ควรจะต้องรู้บ้าง
ทีมแรกที่ต้องรู้เลยนะครับก็คือทีม run คิวเพราะว่า run คิวเนี่ยเขาต้องจัดการ sequence ใช่ไหมครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในงานทีม run คิวต้องทราบครับเขาจะได้ run ให้คุณถูก นะครับใครจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์ใครตอนไหนเขาได้เตรียมตัวถูกนะครับทีม run คิวจะได้ประสานงานได้โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับผมฝ่ายต่อมานะครับคือเซลล์โรงแรมนะครับเซลล์โรงแรมเนี่ยต้องรู้นะครับเพราะว่าเขาต้องคอย support สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้กับคุณนะครับบางทีคุณอาจจะต้องการ จัดพื้นที่นะครับจัดโต๊ะจัดอะไรบางอย่างให้เข้ากับเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ยคุณก็ต้องให้เขารับทราบนะครับ ทีมต่อมาก็คือทีมแสงเสียงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าทีมแสงเสียงรู้เนี่ย แสงก็จะสวยครับเสียงก็จะดีครับผมเราจะเปิดไฟเพลงได้ตรงตามที่คุณต้องการจัดแสงได้สวยงามอย่างที่คุณคาดหวังครับ แล้วก็อีกทีมนึงที่ขาดไม่ได้นะครับคือตากล้องครับ ถ้าคุณเซอร์ไพรส์ตากล้องนะครับตากล้องก็ถ่ายภาพไม่ทันครับบางทีเนี่ยจังหวะเซอร์ไพรส์เนี่ยเจ้าสาวอาจจะทำหน้าประทับใจ ว้าวขึ้นมาเนี่ยถ้าตากล้องทราบเนี่ยเขาเล็งกล้องไว้ก่อนเขาเก็บภาพส่วนนั้นได้นะครับถ้าเขาไม่ทราบเนี่ยมันก็ข้ามช็อตนั้นไปแล้วนะครับผมยังไม่รวมถึงภาพใน moment ต่างๆนะครับที่ตากล้องจะเก็บให้คุณ
ก็จากเนื้อหาในวันนี้เนี่ยแน่นอนแหละครับการเซอร์ไพรส์เนี่ยเป็นการสร้างสีสันสร้างบรรยากาศภายในงานจะเซอร์ไพรส์อะไรใครก็ได้ครับแต่ห้ามเซอร์ไพรส์ทีมงาน นะครับก็เป็นบทสรุปของวันนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนเติ้งแบรนด์ LineCense นะครับสำหรับภาพประกอบสวยๆนะครับใครสนใจสินค้า LineCense นะครับสามารถเข้าไปที่เพจได้เลยสามารถติดตามเนื้อหาที่มีประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานะครับพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ